ครับคลิปนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาใส่ลูกปืนนะครับ พามาใส่ลูกปืนห้องหลังใบมีดนะครับ พี่น้องเอาแบบละเอียดเลยครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ อ่า ปกตินี่มันสิมีแผ่นนะครับแผ่นแผ่นสแตนเลสนี่เป็นเป็นแผ่นห้องนะครับ แผ่นห้องแล้วก็ดันนะครับ อ่า กะยังเอาไว้คือเก่านะครับอืมตัวตัวด้านที่มันยาวนี่นี่ด้านที่มันยาวๆนี่เอาไว้ข้างหลังนะครับ ด้านที่มันสั้นๆนี่เอาเอาไว้ส้นส้นใบมีดนะครับ <coughs> มาเทก็เลือกเลยครับพี่น้องครับว่าสีใส่อันนี้น็อตตัวไหนนะครับ เออเลือกเลือกนะครับของผมใส่สี่ตัวนะครับผมก็วางเป็นจุดเป็นจุดนะครับ วางเป็นจุดนี่มองนี้ก็สีใส่นะครับอันนี้เป็นลูกปืนเอ่อเบอร์ เอ่อ เบอร์ยังเนาะ หกสองศูนย์ศูนย์ครับ ลูกปืนนี่ หกสองศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับ สำหรับเอ่อเก้าหานะครับเก้าหาหกสองศูนย์ศูนย์ เอ่อเก้า เก้าเอ่อเจ็ดสิบนี่ผมใส่หกสามศูนย์ศูนย์ บัดนี้อ่ะใช้เป็กมาถอดเอ่อน็อตแล้วก็ใส่ให้พี่น้องเบิ่งดู นี่ตัวไตมันนะครับนี่ตัวไตมันนี่พี่น้องนี่ ตัวไตนี่มันมันบ่มีแหวนนะครับใช้เป็กเพิ่นบ่ได้ซื้อมาผมก็เลยจ่อหูแล้วก็อันนี้มันต้องห้องนะครับคันบ่ห้องนี่มันสิแน่นนะครับ
ตัวใดตัวนี้บ่
เอ่อตัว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  เออไก่เออนี่ละ นี่ครับใช่ถอดออกมาเลยครับนี่ ใช่เป็กนี่ถอดออกมาแล้วนี่ ถอดออกมา
ในห้องนี้
เอ่อแหวนแล้วก็เอาลูกปืนใส่นี่ ลูกปืนหกสองศูนย์ศูนย์ ใส่ใน ปากเก้าหาครับ แล้วก็หกสามศูนย์ศูนย์นี่ใส่น้ำปากเจ็ดสิบ พี่น้องก็มีหลายคนนะครับว่า อยากอยากเห็นวิธีเฮ็ด คักๆนะครับ
เกี่ยวบ่นี่
เอ่อฮะ มันเป็นยังไงบ้านี่พอพอถอดน็อตออกมาแล้ว โอ้มันค่าบานี่ครับพี่น้องครับ พอถอดน็อตออกมาแล้วมันมันสิค่าบาตัวนี้นะครับ บัดนี้ได้น็อตใหม่เฮาก็บ่มี ไปเจียออกใช่เป็กไป นี่นี่เอาอันนี้ เอาอันเอาเอาตัวมีอันไปน้ำคันคันไว้แล้วก็ไป เอาเอามาจับในตัวนี้คือบอกเอาคีมล็อกหนีบก็ได้ แต่ว่าอย่าหนีบให้มันอันนี้เด้อ ให้มันเสีย นี่ครับ เฮาบ่มีน็อต คันผู้ใดมีน็อตใหม่ก็บ่ต้องเจีย อันนี้ ใช่หน่อยบ่มีน็อตนะครับไปเจียตัวเก่านะครับเอาบามันออกนี่เจียบามันออกนะครับ เอาคือบ่จับเอา จับแน่นๆแล้ววะล็อกให้มันอยู่โหลดปั๊บโหลดนะ
กล้องหัวเป่าเลย
นี่ครับพี่น้องพอเจียออกแล้วแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหล่นๆแน่นี่นะครับ บัดนี้เขาก็มันก็ใส่ได้แล้วครับบัดนี้ นี่ อันนี้ก็ แหวนเนี่ยก็บ่มีนะครับใส่ใส่อันนี้เอานะครับนี่บางๆนี่แหละครับนี่ ใส่แผ่นเหล็กแล้วไปเจาะเอานี่แหละมันบ่มีแหวน บ่ได้ซื้อมานำ นี่ครับนี่ เสียบเข้าไปนี่ นี่ แล้วก็วางลงไปจังซี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับแล้วก็ขันน็อตส่วนตัวเอาใช้เปียกขันบัดนี้ เอาออกแล้วบัดนี้ นี่เดี๋ยวสิใส่อีก นี่ครับแผ่น แผ่นประกับตัวนี้นะครับก็ต้องขยับเข้าไปนะครับ ขยับเข้าไปให้มัน ให้มันเอ่อได้ตัวนี้นะครับเนี่ยมันจังสี ชิดกันนะครับ เวลาหมุนแล้วมันก็เลื่อน นี่ครับ ใส่สี่ตัวนะครับ นี่ครับเบิ่งความห่างของ แผ่นดันแผ่นดันหลังนะครับห่าง แล้วก็ตัวนี้ เอ่อใส่ละลูกปืนลูกปืนนี่ครับ มันห่างเสมอกันแล้วบัดเทื่อนี่เฮามาจัดตัวนี้ครับบัดนี้พี่น้อง นี่มาจัดตัวนี้นะครับนี่จัดใบมีดตัวนี้นะครับให้มัน ให้ให้ให้มัน เข้ากันนะครับ เดี๋ยว ครับ เคาะเคาะเข้าไปนะครับ เคาะเข้าไปหน่อยนึง ต่ำบ่ ส้นยัง เอ๊ะ กะบ่ส้นไปได้กะบ่เป็นหยังดอก แค่แม่นมันเลื่อนมันไหลนี่มันก็ถือว่าใช้ได้ เออเป็กตัวนี้มันคืออันนี้ ตัวนี้ค่ายค่ายออกมาเบิ่งดู มันมันเป็นหยังมันคือสิทธิ์กว่าหมู่ เนี่ยไปค่ายยังลายตัวเถอะ นี่ไหม
โอ้พออยู่
นี่ เอาหมุนเข้าไปนี่ เออเออโอ้ย
อืม
นี่บ่
เออ ตัวนี้ได้แน่นบ่ หันแล้วบ่
เอาเด้อ
เอา พอจัดใบมีดเรียบร้อยแล้ว
ตาคำนวณ
ก็ตัดก็ว่าสิเอาอันนี้ ไปใส่แล้ว
แค่นั้นพอดีสวะ
ว่าสิถอดทั้งล่มออกมาเฮ็ดนี่แหละ มัน เอาเดี๋ยวนี้มันมันขึ้นยับเข้ามานี่ เอาเอาไข่ไหมไข่ไหม มันติ่งมั้งหั่นนะ เอา
ได้บ่
อืม เอา ครับจัดให้มันเสมอกันครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
เดี๋ยวเลยจะไม่วาน
บาดเทื่อนี่ก็มันก็เลี้ยวเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ ก็บ่มีหยังอีกนะครับ แค่นี้ใบมีดเฮาก็ เงียบแล้วครับ ถ้าเกิดอันนี้บาง ผู้ใดอยากเอาแผ่นแผ่นห้องใบมีดตัวนี้ออกก็ได้นะครับแผ่นแผ่นนี้นะครับ ผู้ใดอยากออกเอาออกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันมันบ่มีปัญหากับการเลื่อนของใบมีดมันบ่ต่ำบ่ส้นหยังนะครับก็เอาออกได้ เฮาก็ให้มันตัวนี้เป็นตัวดันนะครับ ให้ลูกปืนเป็นตัวดันแทนก็ได้นะครับ
เอ็งจะขึ้นรถบ่ ตอนรถต้องมาฮะ